นายคนหนึ่งเดินเข้าไปในร้านขายเนื้อ แล้วก็บอกกับเจ้าของร้านว่าขอไก่หนึ่งตัวนะ คนขายเนื้อก็ยิ้มเดินเข้าไปที่หลังร้าน เปิดตู้เย็นออก แล้วก็พบว่าเหลือไก่แค่หนึ่งตัว ก็เอาไก่ตัวสุดท้ายออกมา เดินไปหน้าเคาน์เตอร์ชั่งน้ำหนักแล้วก็บอกคุณนายว่า หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ คุณนายมองดูไก่แล้วก็พูดว่ามีตัวที่ใหญ่กว่านี้ไหมคะ คนขายเนื้อก็หยิบไก่ตัวเดิม เดินกลับไปหลังร้าน วางไก่ไว้บนเคาน์เตอร์ แล้วก็รอเวลาสักพักก่อนที่จะหยิบไก่ตัวเดิม เดินออกมาพร้อมกับชั่งน้ำหนัก แล้วก็เอานิ้วกดที่ตาชั่งนิดๆเพื่อให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้น แล้วก็บอกคุณนายว่า สอง กิโลครับ พอคุณนายรู้ว่าไก่ตัวนี้ สอง กิโล ก็ยิ้มให้กับคนขาย พร้อมกับพูดว่าดีมากๆเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวดิฉันขอตัว สอง กิโลนี้ แล้วก็ตัว หนึ่งจุดห้า กิโลเมื่อกี้ สอง ตัวเลยนะคะ เจ้าของร้านตอนแรกแค่จะโกงคุณนาย ตอนนี้ตกใจเอาไก่กลับไปที่หลังร้าน แล้วก็ไม่ออกมาอีกพักใหญ่ๆเลย สรุปทำใจได้กำลังจะออกไปบอกความจริง เปิดประตูไปคุณนายก็ไม่อยู่ กลายเป็นว่าเกือบครึ่งชั่วโมงที่อยู่หลังร้าน ขายอะไรใครไม่ได้เลยครับ ในสถานการณ์แบบนี้คุณจะพบว่าการที่คุณพยายามจะฉลาดแกมโกง สุดท้ายมันจะเป็นการกระทำที่โง่เขลา คุณลองคิดดูสิครับ ชื่อเสียงของร้านอาจจะต้องมาพัง เพียงเพราะว่าต้องการโกงราคาไก่แค่ครึ่งกิโล จงเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับลูกค้าและกับคนอื่นๆด้วยนะครับ ถ้ามีบอกมี ถ้าไม่มีก็บอกไม่มี แล้วธุรกิจของคุณจะยืนยาวเป็นธุรกิจระยะยาวครับ ถ้าชอบกดใจ ถ้าใช่กดตาม ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้นะครับ